อ่ะวันนี้มา
คนวันนี้
ต้องต้องมีแบบว่าหลายไมค์เลยใช่ไหมวันนี้มีสองไมค์ขึ้นไป
อ่ะวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างกับคู่เรา
คู่เราค่ะมาร่วมงาน
ครับผมก็
ครับ
อ่าหนู
อ้าวเฮียเอาก่อนเลย
ครับก็ตื่นเต้นทุกครั้งครับทุกปีครับก็ก็ปีนี้เป็นปีที่ดูมันดิมีสมาชิกเยอะมากฮะยี่สิบคนบวกๆกันครับผมก็มาเดินกันทุกคนเลยครับผม
เกือบทุกคน
เกือบทุกคนอ่าเกือบทุกคน
มาไม่ครบ
ในส่วนของเราสองคนมีเข้าชิงอะไรบ้างหรือเปล่าครับพอจะทราบไหม
มีครับ มีทั้งผมมีทั้งเฮียเลย แล้วก็มีรางวัลคู่กันด้วย
อ่า
แอบลุ้นไหมคะ
จริงๆก็ลุ้นครับ ก็ค่อนข้างลุ้นเลยตื่นเต้นเหมือนกันครับ แต่ว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าได้ก็จะดีใจมากเลย
ใช่ครับก็
รู้สึกไงบ้างกับการที่แบบว่าเราสองคนตอนเนี้ยไม่ว่าจะออกงานประกาศรางวัลไหนๆก็มีชื่อเข้าชิงในทุกๆแบบว่างานประกาศรางวัล
จริงๆ จริงๆรู้สึกดีใจมากครับผมเพราะว่าทางทางคมชัดลึกหรือว่าทางแฟนคลับก็แบบร่วมทำให้เราแบบว่า ได้เห็นกันมากขึ้นแล้วก็ได้แบบว่ามีผู้เข้าชิงตลอดทุกปีเป็นอะไรที่รู้สึกดีใจมากแล้วก็ตื้นตันใจมากครับ
ใช่ครับ เป็นเพราะแฟนๆเลยครับ อยากขอบคุณแฟนๆ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยครับ ที่แบบ ช่วยเอ่อสนับสนุนพี่ๆสื่อมวลชนก็ช่วยทำข่าวหนูกับเฮียตลอดเลย แฟนๆ ก็ช่วยเสนอชื่อช่วยโหวตให้ตลอดเลย ขอบคุณมากๆเลยครับ
มากๆครับผม
จริงๆเราสองคนรู้สึกไงบ้างว่าแฟนๆเขาสู้ทุกแมตช์เลย เพื่อจะให้เรารู้สึกว่าต้องเป็นของเรา
ก็ถ้าแฟนๆสู้เราก็สู้ครับ <laughs>
เออ
แฟนๆสู้เราก็สู้แต่ก็มีความเกรงใจแต่เขาก็เขาอ่ยากให้เราได้รางวัลก็เป็นการแสดงความรักครับผมเราก็ยินดีรับครับผม
ใช
ดีใจไหมที่แฟนแต่ละงานเราไม่ออมไม่ต้องบูสต์ตลอดเวลาเลยไม่ออมกับ
เขา boost energy ให้เราทุกงานเลยนะ
พวกเราเลย
ไม่เอาไม่ยมเลยครับ ทุกคน boost ให้เราเราก็ boost ครับ
เราห้ามอ่อมห้ามโยมครับผม
<laughs> วันนี้เราก็ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าได้รางวัลจริงๆ เดี๋ยวก็จะรับรางวัลไปฝากแฟนๆครับ
จริงๆเรากดดันมาเพราะแฟนคลับเขาก็รักเรามาโดยตลอดแม้ที่ผลงานมันยังไม่ออกแต่เขาก็ยังสนับสนุนอยากให้มีชื่อทุกงานอะไรอย่างเงี้ย
กดดันไหมก็จริงๆไม่ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ครับรู้สึกว่าการที่เราแบบอยู่กับแฟนๆอย่างเงี้ยเรา happy มากเลย เรามีความสุขในทุกวันมากเลยครับ แค่แฟนๆอยู่รอดูผลงานแค่นี้จริงๆก็เพียงพอแล้วครับ
การรับรางวัลมันกลายเป็น goal ของในการทำงานของซีนุนิวเลยไหมตอนนี้
เป็น goal เลยไหมล่ะครับ
ใช่การแบบได้รับรางวัลในแต่ละผลงานอะไรอย่างเงี้ย
โอ้จริงๆผมว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้วเราทำผลงานมาอยากให้ทุกคนชื่นชอบหรือว่าคณะกรรมการหรือว่าช่องทางไหนก็ตามเราก็ถือว่าเป็นโกอย่างหนึ่งเหมือนกันครับผมที่ทุกคนคอยสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราการเข้าชิงหรือว่าได้ถ้วยมันก็เป็นการการันตีอย่างหนึ่งที่แบบว่าทุกคนชื่นชอบในผลงานเราไม่มากก็น้อย ซึ่งรู้สึกว่าดีใจมาก
นอกจากรางวัลในไทยแล้วอย่างต่างประเทศอย่างเงี้ยเราสองคนก็แบบมีมีโอกาสได้ไปบ้างอย่างปีนี้ยังจะต้องมีโอกาสได้ไปต่างประเทศไหม
เดี๋ยวมีแน่นอนครับ แต่ว่า
ๆเดี๋ยวมีครับเดี๋ยวมี
จะเร็วๆนี้หรือว่าจะอีกสักพักหนึ่งก็ต้องรอดูครับว่าไปทำอะไร
ไปร่วมงานหรือว่าไปรับรางวัลหรือยังไง
ก็มีที่เป็นงานด้วย อาจจะมีไปร่วมงานด้วย ส่วนรับรางวัลยังไม่แน่ใจครับ
อย่างช่วงนี้ก็คือโดนเดินสายต่างประเทศบ่อยใช่ไหมคะเรา
ก็
น้อยกว่าเดิมนิดนึงนะหนู
จริงๆ ช่วงที่ผ่านมาเยอะมากเลยครับ แต่ว่าช่วงนี้เริ่มเพลาๆลงแล้วครับ
ก็ยังมีบ้าง
เพราะว่าโปรเจกต์ที่นี่ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ
และอย่างคอนเสิร์ตล่าสุดของนุนิว
เจ็ดประกาศแล้วคอนสองรอบยิ่งใหญ่เกรียงไกร
อ๋อ ครับ ใช่ครับ ก็ขายเลยแล้วกันครับ
ฝากร้านเอาฝากงาน
อ่าครับ
ฝากเลยครับ คอนเสิร์ตอย่างเป็นทางการครั้งแรกเต็มตัวของนุนิวนะครับ ชื่อคอนเสิร์ตว่า นุนิว First Concert Dream Catcher ครับ เป็น
อ่า
เหมือนคอนเซปต์แบบนักล่าฝันครับ ก็เพิ่งประกาศไปว่าจะจัดในวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด สิงหาคมครับ จัด สอง วันที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับ
อ่ะอันนี้คือใช้คำว่าคอนเสิร์ตเลยมันจะมีความพิเศษยังไงบ้าง
ก็จริงๆที่ผ่านมาเมื่อ สอง ปีที่แล้วเคยมีเอ่อ fan meeting คอนเสิร์ตครับ ครั้งนั้นก็ยิ่งใหญ่แล้ว แต่ว่าครั้งนี้ยิ่งใหญ่กว่าแน่นอน เพราะว่าจัดที่ Impact ด้วยสถานที่ใหญ่กว่าเดิมครับ แล้วก็ครั้งนี้มีเพลงของตัวเองเยอะเยอะขึ้นด้วย แล้วก็มีโชว์ที่แบบร่วมกันคิดกับทางค่ายเยอะมากเลยครับ แล้วก็ผมก็มีส่วนในการคิดคอนเซปต์ด้วย เป็นเกี่ยวกับความฝันครับ
อย่างใน part อีกหนึ่งความสำเร็จของนุนิวเองตัวของเฮียซีตอนนี้ช่วย support ในเรื่องนี้นิวอะไรบ้างครับ
โอ้ยจริงๆรู้สึกดีใจมากครับผมเพราะว่าหนูอยากมีคอนเสิร์ตตั้งนานแล้วครับผมจริงๆเรา support จริงก็ support ได้หมดเลยครับผมถ้าหนูอยากได้อะไรถ้าเฮียไหวก็
ไม่เพราะว่าเห็นพี่ซีโพสต์ใน
support แต่ผมว่าผมบอกหนูไปว่าผมไม่อยากโชว์อยากไปนั่งดูเพราะอยากได้อรรถรสการนั่งดูมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เพราะอย่างล่าสุดที่พี่ซีโพสต์อวยยศน้องมากแบบว่าในในเอ็กก็เป็นยังไงบ้างมัน
ถามว่าอวยไหมมันก็มีอวยบ้างแล้วก็มีชมจริงๆครับผมเรารู้สึกว่าภูมิใจกับความตื้นตันใจจริงๆหนทางของศิลปินเนี่ยความฝันแรกคือการคอนเสิร์ตแรกครั้งแรกในชีวิตอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าหนูก็ก้าวเข้ามาถึงความฝันของหนูแล้วก็อยากให้หนูทำเต็มที่อย่างที่หนูบอกว่าหนูจะทำเต็มที่เราก็คอย support ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่จริงๆก็คอยจริงๆก็อยากเป็นสปอนเซอร์นะ
อ้าวนึกว่าเป็นเจ้าของค่าย
โอ้โห
เขาผมไม่ได้เป็นเจ้าของค่าย
อ่ะเขาถ้าเขาไม่จะเป็นเซอร์เรารับไหมลูกค้าจะเต็มยัง
ก็ยินดีครับ
สปอนเซอร์ของกินแล้วกัน
โอ้โ
อ้าว
ชอบกินก็กินเลย
ห
ไป support อย่างนี้เหรอ
ถ้าฮอฮอหนูกินได้ไหมทุกคนเราแจกของกินให้ทุกคนเลยเอาของกินเขาฮอไม่ได้
มันจะใช้เงินเยอะมากเลยนะ เก็บไว้ซื้อของให้หนูดีกว่า <chuckles>
ได้
เออถ้าเราไปซื้อของจริงแล้วเราจะขึ้นเป็น guest ได้ไงอ่ะ
อ้าวแล้วรู้ได้ไงผมเป็น guest
อ้าว
โอ้
พี่ซีตาตาดูไม่เลิกลักไม่มีพิรุธไม่เป็นไร
ไม่คือผมบอกแล้วว่าเฮียอยากไปนั่งดูถ้าสมมติถ้าเป็น guest ก็ขอแค่เป็น guest แค่วันเดียวพออะไรเงี้ย
อ๋อ
เออแต่ถามว่า
อ้าว
ใจก็อยากเป็น guest เหมือนกันฮะอยากขึ้นโชว์เหมือนกันแต่ก็ยังไม่ได้คุยแบบเสร็จสรรพแต่ก็มีเกินเกิดมาบ้างว่าอยากโชว์ไหมหรืออยากทำอะไรเลยเลยบอกหนูว่าถ้าอยากให้โชว์ก็แล้วแต่หนูเลยหนูก็เปรยมาว่าถ้าอยากโชว์อะไรก็แล้วแต่หนูเลยเพราะคอนเสิร์ตหนูเฮียทำได้หมดจะให้เฮียตีลังกา
โอ
พ่นไฟ้แบบคบเพลิงหรือเอา
โอ้โห
มีดดาบ เขาเรียกว่าอะไรกายกรรม
ปาปาเป้าผลสลิงอย่างนี้เหรอ
เฮียอันนี้คอนเสิร์ตหรืออะไรเนี่ย <chuckles> คอนเสิร์ตหรือโชว์อะไรเนี่ย
โชว์กายกรรม
ใช่
อย่างนี้แสดงว่าก็คือพร้อมรับหลายต
ใช่
แล้วแต่หนูเลยอยากให้โชว์อะไร
ก็คือเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ไม่แน่อาจจะได้ที่นั่งพิเศษไปนั่งดูอย่างใกล้ชิดบนเวที
เป็นทุกอย่าง
หนูเปิดรอบสามไหมล่ะให้เฮียนั่งดูคนเดียว
ก็ได้ครับ
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
สองวัน
อย่าเลยสองรอบพอแล้วครับ
โอเคโอเค
ได้ไหมถ้าสมมติแบบว่าจะเปิดให้แบบรอบเดียวให้เฮียนั่งดูคนเดียวอย่างเงี้ย
อันนั้นก็จะตลกไป <laughs> ได้ไม่คุ้มเสีย
สองรอบพอแล้วครับ
อ่ะจริงๆนุนิวกังวล
อย่างตัวของเกรซเดี๋ยวใคร
นุนิวกังวลยังไงบ้างเพราะด้วยความที่มันเป็นสเกลค่อนข้างใหญ่
เออ
แล้วเราต้องโฮทั้งพอสองวัน
จริงๆเคยขึ้น Impact มาบ้างแล้วครับ ก็รู้สึกว่าใช่ใหญ่ครับ แล้วครั้งนี้ต้องขึ้นไปแล้วก็โฮอยู่คนเดียวด้วย แต่รู้สึกว่า น่าจะทำได้ครับ ช่วงนี้อาจจะยังไม่กดดันเท่าไหร่ แต่ว่าช่วงใกล้ๆน่าจะเริ่มกดดันครับ ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเลย ผมก็จะพยายามคิดว่า คนที่มาดูก็เป็นแฟนๆที่รักเรา support เราอยู่แล้ว ใช่ผมก็จะคอยมอบความสุขให้แฟนๆครับ
เล็งเล็งเกสไว้บ้างยังคะ เล็งเกส
โอ้เล็งเล็งไว้แล้วเออนอกจากคนข้าง <laughs> คนนี้ต้องรอดูครับ <laughs> ส่วนอ๋อบอกบอก
บอกนะ บอกเลยว่าคอนเสิร์ตหนูมีเซอร์ไพรส์เยอะมาก
ใช่ครับ
เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าเซอร์ไพรส์ซ้อนซ้อนเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์ไปอีก
หลายตลบเลย guest คนอื่น
ใช่
guest ท่านอื่นก็มีแบบติดต่อไว้บ้างแล้วครับ หลายหลายหลายคนเลยครับ
แต่อย่าง Impact อะมันคือความฝันของแบบเวทีเลยนะนุนิวสำหรับนุนิวเป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนได้เติมเต็มฝันเลยครับ เพราะว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการ ก็ได้ที่ Impact เลยยิ่งใหญ่มาก เหมือนแบบ เราได้ทำตามคอนเซปต์ด้วย เพราะว่าคอนเซปต์คือนักล่าฝัน ซึ่งครั้งนี้นุนิวก็กำลังล่าฝันอยู่ครับ
กลัวไหมครั้งครั้งนี้มันคือการขึ้นเวทีคอนเสิร์ตใหญ่เพราะฉะนั้นมันจะมีพี่ๆน้องๆดูมันดีเฮีย
โอ้ยสบายอยู่แล้วหนูหนูเคยผ่านคอนเสิร์ตมาเยอะมากไปขึ้นคอนเสิร์ตเป็น guest ของศิลปินเยอะมากหนูน่าจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ซึ่งผมว่าหนูต้องมีอะไรเติบโตจากคอนเสิร์ตอื่นแน่นอนใช่
ใช่ครับที่ผ่านมาก็ ก็ขึ้นมาค่อนข้างหลายเวทีแล้วครับ ก็ทำให้ผมโตขึ้นเรื่อยๆ ครั้งนี้แหละจะเป็นอีกก้าวที่ใหญ่มากๆเลยของผม ครับ ขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ